Use a bandage or medkit in the sideways เพื่อนๆจะต้องไปใช้ medkit หรือผ้าพันแผลที่ sideways นะคะ sideways เนี่ยมันก็คือไอ้วงกลมสีส้มๆม่วงๆนะคะ มันจะเกิดสุ่มนะคะ มันจะเกิดแบบสุ่มดังนั้น แต่ละตาเนี่ยจะไม่สามารถบอกได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ อย่างตาเมื่อกี้มันอยู่ที่โบนนี่ใช่ไหมคะ พอมาตานี้มันไปเกิดที่เลซี่เลค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องไปหา bandage หรือว่า medkit ก่อนนะคะ แล้วก็ไปทำให้ตัวเองเสียเลือด แล้วค่อยเข้าไปใน sideway แล้วก็ทำการใช้ medkit หรือว่า bandage ค่ะ sideway เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนมันมีโดมหรือว่าเป็นแก้วๆอะไรมาครอบอยู่ เราจะต้องเข้าไปข้างในนั้นค่ะ เวลาที่เข้าไปใน sideway แล้วเนี่ยทุกๆอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ทำการใช้งาน Medkit หรือว่า Bandage ได้เลย เดี๋ยวก็จะผ่าน quest เองค่ะ